อย่าเกี่ยงกันครับ หลังจากตกลงกันได้แล้วเชิญครับ
ตกลงกันได้แล้วครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณแฟนๆหนึ่งในทรวงครับ ขอขอบคุณทีมงานทุกคนหนึ่งในทรวงที่ทำงานกันค่อนข้างหนักพอสมควร แต่ว่าก็เฮฮากันสนุกสนานครับ ก็ขอบคุณ พี่ย่าด้วยครับผม
ขอบคุณเจมส์ด้วยค่ะ ขอบคุณพี่แหม่ม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่แหม่มนะคะ
ป้าแจ๋ว
ขอบคุณป้าแจ๋วขอบคุณช่อง3แล้วขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูละครเบาๆของเราแล้วชอบค่ะ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แสดงความยินดีด้วยครับ ก่อนที่คุณผู้ชมในหอจะหาวเกิน 40% นะฮะเราจะไปกันต่อที่รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 13 ในประเภท Popular Vote ภาพยนตร์ไทยยอดนิยม ลองมาดูซิว่ามีใครได้รับการเสนอชื่อเข้า